เฮ้ยแฟนมาตั้งนานแล้วไม่ตัดสักทีเลยเฮ้ย
ต้องนี่เลย Chokie Store ลาลาฟาร์ม Blox Fruits King Piece เท่านั้นยังไม่พอยังรับบริการกดผลปีศาจและ game pass
มีแค่นี้เองเหรอฮะ
ยังไม่พอ ยังรับบริการกดเพชรใน All Star อีกด้วย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่าร้านดี
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้ก็อยู่กับผม Red DeMon นั่นเอง ซึ่งสำหรับวันนี้เนี่ยก็อยู่กับเกม Glue Piece เหมือนเดิม ก็ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการหาดาบใหม่ทั้ง 3 ดาบ แล้วก็จะรีวิวให้ดูนั่นเอง
ว้าว
ซึ่งในรหัสผมเนี่ยมีแค่ดาบนี้ดาบเดียวนะ แต่ผมมีรหัสของน้องผมนะที่มีรหัสที่มีดาบอยู่ทั้งหมด 2 ดาบนั่นเองอีกแต่ว่าของผมเนี่ยจริงๆอ่ะผมไม่อยากใช้รหัสคนอื่นรีวิวหรอก แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยคือเมื่อคืนอ่ะหรือว่าเมื่อวานนั่นเอง ผมได้ฟาร์มเกาะทะเลทรายกับเกาะใหม่เนี่ย ฟาร์มแบบมอนทั้งสองตัวเนี่ยฟาร์มไปประมาณไม่ต่ำกว่าตัวละไม่ต่ำกว่าอย่างละ30ตัวหรือว่าอาจจะมากกว่านั้นก็ได้ เพราะผมฟาร์มตั้งแต่ตอนอัปเดตอะยันตอนประมาณเที่ยงคืนเลย ยันแบบตีหนึ่งตีสองผมก็ยังฟาร์มอยู่ ซึ่งมันไม่ drop เลยผมโคตรจะ so sad เลยว่ะท่านผู้ชม คือฟาร์มนานมาก ดาบไม่ออกสักดาบเลย โอเค ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการหาเจ้าดาบ Lightning Sword ก่อนเลยแล้วกัน ก็คลิปที่แล้วเนี่ยผมได้พูดผิดไปเพราะว่าผมเนี่ยยังไม่รู้นั่นเองนะสำหรับ Lightning Sword เนี่ยว่ามันหาจากไหน ก็สำหรับตอนนี้เนี่ยผมรู้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว คือรู้มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ หลังจากอัดคลิปเสร็จก็คือรู้เลยก็เลยงงมาก โอเคสำหรับ Lightning Sword เนี่ยวิธีการหาก็คือมาตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ย ตรงนี้ผมบอกว่ามันเป็นโลงศพจริงๆมันไม่ใช่โลงศพหรอก เนี่ย แล้วก็ให้ทำการเนี่ยมายืน AFK ตรงนี้นะครับผมประมาณ 1 นาทีถึง 30 นาทีอ่ะอยู่ในช่วงนี้แหละ เดี๋ยวมันก็มีฟ้าผ่ามาเอง ก็ส่วนตัวเนี่ยรหัสผมเนี่ยผมยืนประมาณแค่10 นาทีเองผมก็ได้แล้ว แต่บางคนเนี่ยยืนแป๊บเดียวก็ได้เลยนะ บางคนก็2 นาทีได้เลย อันนี้ก็แล้วแต่ดวงแล้วมันจะมีฟ้าผ่าลงมาเลยนะ แล้วเสร็จแล้วเราก็จะตายแล้วก็จะดาบนี้มันเอง โอเค ก่อนอื่นเลยสำหรับดาบ Lightning Sword เนี่ย ถ้าเกิดเราเปิดฮาคินะกดตัว B ดาบเนี่ยจะเปลี่ยนสีนะอาจากสีเทานะ มันจะเปลี่ยนเป็นสีเข้มเห็นปะสังเกตดู จะเปลี่ยนเป็นสีเข้มแต่ผมจะปิดฮาคิเพราะจะรีวิวแบบไม่ใช้ฮาคิแล้วกัน สำหรับการฟันปกติจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็พอฟันรอบที่3เนี่ยจะมีแบบเป็นสายฟ้าพุ่งไปนั่นเองปึ๊บ แล้วก็เดี๋ยวปึ๊บนี่ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะตีไปที่น้องของผมนะ แต่รอบเลย อันนี้ถ้าตีรอบหนึ่งเนี่ย damage 25,000อันนี้คือ stat ผมอัพ Devil Fruit ไอ้ดับอัพซอสเนี่ยตันเลยนะ ตีจะ25,000แล้วถ้ารอบที่มันพุ่งจะ damage เท่าไหร่เอ่ย นี่พุ่งก็25,000เหมือนกัน ต่อไป skill ของมันเนี่ยคือ skill ตัว E นั่นเองนะ ก็คือ skill แบบท่าพุ่งนั่นเองแบบเนี้ย นี่มีเสียงด้วย
ว้าว
นี่มันจะเป็นการพุ่งพุ่งเอง แล้ว cooldown เนี่ยก็ไม่ได้แย่นะนี่วันนี้ก็สวยนะ สวยนะ โอเคเดี๋ยวผมจะพุ่งใส่น้องผมนะว่าจะ damage เท่าไหร่นั่นเอง ไม่โดนนี่หว่า มา Damage 31,250 ก็ ไม่แย่นะ แต่ว่า damage เนี่ยมันมากกว่าเดิมนิดเดียวเอง ต่อไปเดี๋ยวเราจะเปิดฮาคิกันดูดีกว่าว่า damage เนี่ยจะเพิ่มมาเยอะแค่ไหนกันเชียว ลองฟันดูก่อนสำหรับตอนเปิดฮาคิ ฟันทีละ 42,000โอเค ต่อไปเวลาใช้ skill เฮ้ย ไม่โดนอีกละ เดี๋ยว กดโดนยากมากเลยรู้สึกนะ โอเค 52,000ตอนเปิดฮาคิแล้วแบบใช้ skill เนี่ย damage 52,000ถ้าฟันทีละ 42,000โอเค จะประมาณนั้นเลยด้วยกัน โอเค ก็จะเป็นแบบถือว่าฟาร์มได้ไม่ยากนะครับผม ไอ้เจ้าดาบเนี่ยหาได้ง่ายมากด้วยการมาทำงี้ แล้วก็อีกอย่างนะสำหรับมีคนเคยถามว่าฮาคิเนี่ยที่เปิดแล้วแบบกลายเป็นออร่าสีม่วงเนี่ยทำยังไง ถ้าเกิดว่าเราอัพ stat เลือดอะไว้ที่1ถึง 2,998 เนี่ย จะเป็นฮาคิแบบแขนเดียวแบบปกติอะแบบสีที่แขนอะถ้าเกิดอัพไปที่ 2,999 เนี่ยจะเป็นเต็มตัว แล้วก็ถ้าเกิดอัพ 3,000 ขึ้นไปอะจะเป็นออร่าแบบนี้ นี่แบบนี้เลย ก็ถือว่าโอเค ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะขอเข้าไปทางด้านของ ID ของน้องนะครับผม เพื่อที่จะรีวิวอีก 2 ดาบที่เหลือนะ เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยผมฟาร์มแทบตายแต่แม่งไม่ออกเลยโคตรจะ sad เลยว่ะท่านผู้ชม โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาอยู่ในรหัสของน้องไปที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งรหัสของน้องคนนี้ก็เวลตัน แล้วก็มีบิเซโตะกับทูโยรุแล้ว ก็ อิจฉามากๆ ส่วนตัวเนี่ยผมอิจฉามากผมอยากได้มาก โอเค ก็ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะไปบอกวิธีการได้ก่อนเลยแบบนี้สำหรับบิเซโตะเนี่ยต้องฆ่าบอสตัวนี้นั่นเอง นี่ ต้องฆ่าบอสตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะใช้บิเซโตะในการสู้เลยนี่ คือต้องฆ่าบอสตัวนี้นะครับผมโอกาส drop เนี่ยอยู่ที่ 1% นั่นเอง ซึ่งถามว่า drop ยากไหม บอกเลยว่ายากมากผมฟาร์มทั้งคืน ไม่ใช่รหัสน้องผมนะหมายถึงรหัสของผมเนี่ยผมฟาร์มทั้งคืนเลยกว่าจะ drop นั่นเอง คือเครียดมากท่านผู้ชม คือเครียดมาก แบบ รู้สึกแบบ อะไรก็ไม่รู้นะครับผมแบบ ถ้าเกิดว่ามันออกง่ายก็ดีนะ แต่แม่งออกอย่างยากเลย ออกยากเกินบางทีนะ โอเค มาเดี๋ยวเราจะมารีวิวทางด้านของบิเซนโตกันดีกว่า มาลังมานี่ สำหรับบิเซนโตอันนี้ผมไม่เปิดฮาคินะ เวลาตี ปัก damage อยู่ที่ 93,000โคตรแรง 93,000 เวลาตี อันนี้แค่ตีธรรมดานะ แล้วก็เอฟเฟกต์การตีเป็นแบบนี้ ตีหนึ่งรอบสองเนี่ยแล้วก็จับมา โอเค ต่อไปดูที่ skill ตัว E ตัว E เป็นอย่างนี้ อ๋อ แล้วก็เป็นการเอ้ยมันเป็นบล็อกกระเด็นด้วยเหรอ แสดงว่าระยะมันน่าจะต้องไม่ใช่ระยะใกล้ อ๋อ ไม่ถึง ระยะใกล้เหรอ นี่นะ ชึบแต่มันตีแรงนะแต่มันตีช้า อ่ะถึกโดนนะไม่ถือว่าไม่แย่นะโอเคเดี๋ยวผมลองตีเสร็จน้องผมว่า damage มันเท่าไหร่นั่นเอง ปึก วิ 93,000แต่โดน2ฮิตเหรอ แรงนะแรงนะแรงพอสมควรเลยนะครับผมแรงพอสมควรเลยต่อไปเรามาดูที่ skill ตัว R คือมันมีแค่2 skill นะต่อไปดูที่ skill ตัว R ปึ้งอู้150,000แล้ว skill เนี่ยเป็น AOE ด้วยคือแบบดีมากเป็น AOE ที่แบบวงกว้างดูดิ โหแล้ว cooldown ค่อนข้างเร็วเลยผมอยากได้ว่ะ ดีนะถือว่าโอเคเลยเนี่ยปึ้ง โอเคต่อไปเราจะเปิดฮาคิตีกัน โอเคสำหรับเวลาการคลิกตีปกติ damage โอ้โห150,000โคตรแรง โคตรแรงเลย damage 150,000ต่อไปเราใช้ skill ตัว E ปึ้งโอ้โห150,000โดน2ฮิต แทบตายบอกเลย แทบตายบอกเลยว่าโคตรขี้โกงอะแรงมากแรงมาก โอ้โหต่อไปนะครับผม น้องน่าจะตายแน่นอนเลยต่อไปใช้ skill ตัว R นะครับผมอันนี้แบบเปิดฮาคินะปึ้งอุ้ย260,000เกือบตายแรงมากนะครับผมท่านผู้ชมคือ เจ้าบิเซนโตเนี่ยตีแรงมากแล้วก็วิธีการตีของมันเนี่ยก็คือมาตีเจ้าบอสไอ้ตรงนี้นะครับผมมันชื่อว่าอะไรไม่รู้ผมลืมละก็คือตีไปปุ๊บเนี่ยโอกาส drop อยู่ที่ 1% เวลามันเกิดเนี่ยอยู่ที่10นาทีนะ10นาทีเกิดตัวหนึ่งโอเคต่อไปเดี๋ยวเราจะมารีวิวทางด้านของเจ้าทูโยรุกันนะครับผมแต่เดี๋ยวเราไปบอกวิธีการได้ทูโยรุกันก่อนดีกว่าว่าได้จากไหนนั่นเองโอเคนะครับผมท่านผู้ชมสำหรับเจ้าทูโยรุเนี่ยก็คือต้องมาตีบอสตัวนี้นั่นเอง ซึ่งโอกาสเกิดบอสบอสตัวนี้เกิดทุก15นาที 1% ในการ drop นะครับผมโอเคตีบอสก่อนเลยซึ่งก็ ตีแรงมากนะดาบนี้ แล้วก็ได้ยินว่ามันมี skill เยอะอยู่นี่4 skill มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถือว่าเยอะมากเลยนะ4 skill เนี่ย สวัสดีท่านผู้ชม นี่มี skill เยอะมาก โอ้โหโหโห จากที่ท่านผู้ชมดูที่ผมกดเนี่ยท่านผู้ชมก็น่าจะรู้แล้วว่า skill มันเยอะขนาดไหน โอ้โหเรียบร้อยบอสตายไปที่เรียบร้อยแล้วถือว่าค่อนข้าง easy เลย อือหือ ถ้าตีน้องผมนี่น้องผมตายแน่นอน โอเค มาเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวปิดฮาคิก่อนสำหรับการตีปกตินะครับผม ตีปกติอยู่ที่ 62,000 ประมาณนี้ตีปกติ อยู่ที่ 62,000 นะ ต่อไปเรามาดูที่ skill ตัว E ดีกว่า ปั้ง ไม่โดนน่าต้องอยู่ห่างนิดหนึ่งนะถึงจะโดนเอาใหม่ ปั้งโอ้180,000แต่ว่า skill นี้ใช้ระยะใกล้ไม่ได้ damage 180,000แต่ใช้ระยะใกล้ไม่ได้แรงมาก ต่อไปดูที่ skill ตัว R ปึ๊บ อันนี้ 93,000 เท่ากับดาบตีปกติเลย โอเคต่อไปเราไปดูที่ skill ต่อไป skill ตัว T ปึ้ม อันนี้150,000เป็นคลื่นดาบ แล้วก็ดูที่ skill ท้ายคือ skill ทอร์นาโดได้ skill ตัว F ปึ้ง อันนี้ damage เท่าไหร่อ่ะมองไม่ทัน เดี๋ยวเราไปตีมอนดูนะครับผู้ชมเดี๋ยวผมลองไปตีมอนดู มันมองเห็นไม่ทันจริงๆนะ คือ skill แบบ skill พายุมันพุ่งไปเร็วมาก เดี๋ยวลองใช้ใกล้ๆดูดีกว่า โอเคเดี๋ยวผมลองหามอนสักตัวหนึ่งมาตีนะ ว่า damage จะสักเท่าไหร่กันเชียวนะสำหรับเจ้า skill พายุนะ skill ตัว F ของมันนั่นเอง180,000โหแรงมาก180,000แรงมาก โอเค ต่อไปเราจะเริ่มเปิดฮาคิแล้วลองตีนะ สำหรับการฟันปกติ100,000โคตรแรง ตีปกติ100,000นี่ถือว่าโคตรแรงเลยนะ ต่อไปที่ท่าตัว E ต้องยืนห่างๆนะท่าตัว E ปั้ง อุ้ย300,000แทบตาย แทบตาย300,000โหแรงแรงต่อไปท่าตัว R นะ ปึ้ง อันนี้ก็150,000เท่ากับการฟันปกติ โอ้โห บอกเลยว่าเติมเลือดไม่ทันแรงจัดอะ ต่อไปท่าตัว T นะ เป็นคลื่นดาบนะ ปึ้ง260,000 260,000แรงมาก โอ้โห260,000แรงมากแรงมาก โอเคนะครับผม ก็ skill ตัว T นี่ก็260,000นะ แล้วต่อไปก็จะเป็น skill ตัว F แต่ใช้ใกล้ๆ ปึ้ง301,000โอ้โห โคตรแรงกูอยากได้อะโอ้โห อยากได้มาก แรงมากนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คงจะมีเท่านี้นะครับผมสำหรับดาบทั้ง 3 ดาบแล้วก็สอนวิธีการหานะ ก็จะมีเท่านี้ก็ต้องขอบคุณเจ้าของรหัสด้วยละกันนะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยฟาร์มทั้งคืนเลยแต่ว่ามันไม่ drop นั่นเอง <laughs> เสียใจมากนี่ขนาด 1%เท่ากันเนี่ยทำไมคนอื่นเขาได้กันทำไมผมไม่ได้วะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน see you again แล้วเจอกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปละบ๊ายบาย